ก่อนไปชมคลิป ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เสียงโหยหวนของลมหนาวพัดกรูเกลียวเข้ามาในกระท่อมไม้เก่าๆ กลางป่าลึกของเขตตะเข็บชายแดนไอ้ดำ สุนัขไทยหลังอานตัวใหญ่ขนสีดำขลับซบหน้าลงกับตักของจ่าสันติ หรือที่คนในหมู่บ้านเรียกขานว่าจ่าสมิง ด้วยเหตุที่เขามีสายตาเฉียบคม และฝีมือการแกะรอยสัตว์ป่าเป็นเลิศ จ่าสมิงเป็นทหารพรานวัยกลางคน ร่างกายกำยำ ดวงตาคมกริบฉายแววกร้าวแต่อบอุ่นเสมอ เคยผ่านสมรภูมิมานับครั้งไม่ถ้วน แต่สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจในคืนนี้ ไม่ใช่เสียงปืนหรือกับระเบิด หากแต่เป็นข่าวลือเรื่องเสือสมิงที่ออกอาละวาดกินคนในหมู่บ้านใกล้เคียงตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ชาวบ้านต่างพูดถึงเสือตัวใหญ่เท่าเกวียน มีดวงตาสีแดงฉานราวกับถ่านไฟ และที่น่าขนลุกที่สุดคือมันสามารถหายตัวไปได้ในพริบตาเมื่อถูกไล่ล่า บางคนบอกว่ามันคือวิญญาณอาฆาตของพรานเก่าที่ตายในป่า บางคนเชื่อว่ามันคืออสูรกายที่มาจากนรก แต่สำหรับจ่าสมิง ผู้ซึ่งยึดมั่นในเหตุผลและหลักวิทยาศาสตร์มาตลอดชีวิต ข่าวลือเหล่านี้เป็นเพียงเรื่องงมงาย อย่างไรก็ตาม เขาก็ไม่อาจปฏิเสธความจริงที่ว่าจำนวนคนหายและซากสัตว์ที่ถูกกัดกินนั้นเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจ พรุ่งนี้เราต้องออกไปสำรวจ จ่าสมิงพูดกับลูกทีมที่นั่งล้อมวงก่อไฟ จ่าลังสรรค์ทหารพรานหนุ่มไฟแรงพยักหน้าเห็นด้วย ส่วนหมู่แมน นายสิบผู้มีประสบการณ์โชคโชนเสนอแนะว่า เราน่าจะตามรอยจากศพที่ถูกพบเมื่อวานนี้ครับจ่า รอยเท้ายังสดใหม่ จ่าสมิงเห็นด้วย และวางแผนการออกลาดตระเวนสำหรับวันรุ่งขึ้น โดยเน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยและการไม่ประมาท รุ่งเช้าตรู่ คณะทหารพรานออกเดินทางลึกเข้าไปในป่าดิบชื้น พวกเขาตามรอยเท้าขนาดใหญ่ที่ปรากฏอยู่บนพื้นดินเปียกชื้น รอยเท้าเหล่านั้นผิดแปลกไปจากรอยเท้าเสือทั่วไป มันใหญ่กว่า และมีลักษณะที่บ่งบอกถึงพละกำลังอันมหาศาล พวกเขาเดินตามรอยไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงบริเวณที่มีซากสัตว์ป่าถูกทิ้งไว้เกลื่อนกลาด กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ ต้นไม้หลายต้นมีรอยเล็บขนาดใหญ่ขูดขีดอย่างรุนแรง บ่งบอกถึงความดุร้ายของสัตว์ร้ายตัวนี้ จ่าสมิงตรวจสอบซากสัตว์อย่างละเอียด เขาสังเกตเห็นรอยกัดที่คอหอย ซึ่งเป็นวิธีล่าเหยื่อของเสือ แต่รอยกัดเหล่านั้นลึกและรุนแรงกว่าปกติ ราวกับว่าผู้ล่าจงใจทรมานเหยื่อก่อนสังหาร หมู่แมนค้นพบขนเส้นยาวสีดำสนิทติดอยู่กับกิ่งไม้ เขาหยิบขึ้นมาดูอย่างพินิจพิเคราะห์ จ่าครับ ขนเสือดำปกติจะไม่ยาวขนาดนี้ และมันดูหนากว่ามาก จ่าสมิงรับขนมาดู สีหน้าเขาเริ่มเคร่งเครียด สิ่งที่เขาเห็นมันไม่ตรงกับตำราสัตว์ป่าที่เขาเคยเรียนรู้มา ขณะที่พวกเขากำลังเก็บรวบรวมหลักฐาน เสียงคำรามก้องฟ้าก็ดังขึ้นมาจากพุ่มไม้เบื้องหน้า เสียงนั้นเย็นยะเยือกและเต็มไปด้วยอำนาจ มันไม่ใช่เสียงคำรามของเสือธรรมดา แต่เป็นเสียงที่บ่งบอกถึงความเก่าแก่และความมืดมิด จ่าสมิงรีบสั่งให้ลูกทีมเตรียมพร้อม พวกเขาชักปืนขึ้นเล็งไปยังทิศทางของเสียง ทันใดนั้นเงาร่างขนาดใหญ่ก็พุ่งทะยานออกมาจากความมืดมิด มันคือเสือดำตัวมหึมา ดวงตาสีแดงฉานวาวโรจน์ราวกับปีศาจ มันกระโจนเข้าใส่กลุ่มทหารพรานอย่างไม่ลังเล เสือสมิงพุ่งเข้าใส่กลุ่มทหารพรานอย่างรวดเร็วเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด จ่าลังสรรค์ผู้ยืนอยู่ด้านหน้าสุดไม่ทันระวังตัว เสือสมิงตวัดกรงเล็บเข้าใส่เขาอย่างจัง โชคดีที่จ่าลังสรรค์เบี่ยงตัวหลบทัน ทำให้กรงเล็บเพียงแค่ข่วนเข้าที่ต้นแขนเสื้อขาดเป็นริ้วๆ แต่แรงปะทะก็ทำให้เขาล้มลง จ่าสมิงไม่รอช้า เขาเหนี่ยวไกปืน เสียงกระสุนปืนดังสนั่นหวั่นไหว แต่เสือสมิงว่องไวเกินคาด มันกระโดดหลบกระสุนได้อย่างเหลือเชื่อ และพุ่งเข้าโจมตีอีกครั้ง หมู่เมนระดมยิงเข้าใส่มันอย่างต่อเนื่อง แต่ดูเหมือนกระสุนจะไม่สามารถทำอันตรายมันได้มากนัก ผิวหนังของมันแข็งแกร่งราวกับหินผา การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด เสือสมิงมีความคล่องแคล่วและพละกำลังที่เหนือกว่าสัตว์ป่าทั่วไปอย่างเห็นได้ชัด มันเคลื่อนไหวราวกับปีศาจ หายวับไปกับตาแล้วปรากฏขึ้นอีกครั้งในมุมที่แตกต่างออกไป สร้างความสับสนให้กับกลุ่มทหารพราน จ่าสมิงรู้ดีว่านี่ไม่ใช่แค่การล่าสัตว์ป่าธรรมดา สิ่งที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาคือบางสิ่งที่เหนือธรรมชาติ ไอ้อำมหิตที่กำลังเล่นงาน พวกเขาคือสิ่งที่ชาวบ้านเรียกว่าเสือสมิง ในจังหวะที่เสือสมิงพุ่งเข้าใส่จ่าสมิง เขาตัดสินใจยิงเข้าที่ดวงตาของมัน ด้วยความแม่นยำระดับพรานเก่า กระสุนเจาะเข้าที่ดวงตาของเสือสมิงอย่างจัง เสียงคำรามด้วยความเจ็บปวดดังลั่นป่า เสือสมิงสะบัดตัวอย่างรุนแรงและกระโจนถอยร่นเข้าไปในพุ่มไม้ ก่อนจะหายวับไปราวกับไม่เคยปรากฏตัวมาก่อน กลุ่มทหารพรานต่างหอบหายใจด้วยความเหนื่อยล้าและตกใจ จาลังสรรค์ได้รับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นจากหมู่แมนบาดแผลของเขาไม่ลึกมากนัก แต่แผลที่ใจของทุกคนนั้นลึกกว่า สิ่งที่พวกเขาเผชิญหน้าเมื่อสักครู่เหนือความเข้าใจและประสบการณ์ที่พวกเขามีมาทั้งหมด มันไม่ใช่แค่เสือธรรมดาครับจ่า จ่าลังสรรค์พูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ มันเหมือนกับภูตผีปีศาจ จ่าสมิงพยักหน้า สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความกังวล ฉันไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิต เขาเดินไปตรวจสอบบริเวณที่เสือสมิงปรากฏตัว มีรอยเลือดสีดำเข้มหยดอยู่บนพื้นดิน ไม่ใช่เลือดสีแดงสดเหมือนสัตว์ทั่วไป และที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือ รอยเลือดนั้นค่อยๆ หายไปอย่างรวดเร็วราวกับถูกดูดซับลงไปในผืนดิน ในขณะที่พวกเขากำลังสำรวจบริเวณนั้น สายตาของจ่าสมิงก็เหลือบไปเห็นบางอย่างผิดปกติ เขาเห็นป้ายไม้เก่าๆ สลักด้วยภาษาพื้นเมืองโบราณ ซึ่งปักอยู่ข้างต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ลึกเข้าไปอีก มันเป็นป้ายเตือน ห้ามเข้าเขตป่าอาถรรพ์จ่าสมิงรู้สึกคุ้นเคยกับป้ายนี้อย่างประหลาด ราวกับเคยเห็นที่ไหนมาก่อน แต่เขานึกไม่ออกจริงๆ จ่าสมิงตัดสินใจที่จะค้นหาความจริงเกี่ยวกับเสือสมิงตัวนี้ให้ได้ ไม่ใช่เพื่อหน้าที่ แต่เพื่อปกป้องชาวบ้านและไขปริศนาที่กำลังคุกคามชีวิตผู้คน พวกเขาเดินทางกลับฐานด้วยความระมัดระวัง จ่าสมิงสั่งให้ทุกคนเตรียมพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ เพราะเขารู้ดีว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด คืนนั้นเองจ่าสมิงฝันถึงอดีตที่ไม่เคยลืมเลือน เขานอนไม่หลับตลอดทั้งคืน ภาพของเสือสมิงดวงตาสีแดงฉานยังคงหลอกหลอนอยู่ในห้วงความคิด และอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาหนักใจ คือป้ายไม้โบราณที่เขาเห็น เหมือนมันจะเชื่อมโยงกับบางสิ่งที่เขาเองก็ยังไม่เข้าใจ จ่าสมิงคิดถึงคำทำนายของหมอผีเฒ่า ผู้เป็นครูของเขาในอดีต หมอผีเคยบอกไว้ว่า เมื่อใดที่ป่าร้องไห้ ปีศาจจะตื่นขึ้น และผู้ที่เคยหลับไหลจะฟื้นคืน เพื่อทวงความแค้น เช้าวันต่อมา จ่าสมิงนำทีมทหารพรานกลับไปที่หมู่บ้าน พวกเขาเล่าเรื่องราวการเผชิญหน้ากับเสือสมิงให้กำนันและชาวบ้านฟัง ชาวบ้านต่างหวาดกลัว และยืนยันว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นคือเสือสมิงอย่างแน่นอน บางคนถึงกับอ้อนวอนให้จ่าสมิงและลูกน้องออกไปจากหมู่บ้าน เพราะเกรงว่าพวกเขากำลังไปยุ่งเกี่ยวกับบางสิ่งที่ไม่ควรยุ่ง ทว่าจ่าสมิงยืนกรานที่จะสืบหาความจริงและปกป้องชาวบ้านให้ถึงที่สุด ขณะที่กำลังพูดคุยกันนั้น มีหญิงชราคนหนึ่งเดินเข้ามาหาจ่าสมิง เธอคือป้าจอม หญิงชราผู้เป็นที่เคารพของคนในหมู่บ้าน และมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับป่าและตำนานต่างๆ มากมาย ป้าจอมบอกจ่าสมิงว่าเสือสมิงตนนี้ไม่ใช่เสือธรรมดา แต่มันคือวิญญาณของพรานใหญ่ในอดีตที่ชื่อว่าพรานคำ ผู้ซึ่งถูกสาปให้กลายเป็นเสือสมิงเพราะไปลบหลู่เจ้าป่า ป้าจอมเล่าว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน พรานคำเป็นพรานที่เก่งกาจและทะนงตัวมาก เขาไม่เชื่อเรื่องภูตผีปีศาจและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในป่า เขาเคยเข้าไปล่าสัตว์ในเขตป่าต้องห้ามที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นที่อยู่ของเจ้าป่า และด้วยความคะนองปาก พรานคำได้กล่าวท้าทายเจ้าป่าว่าจะจับเจ้าป่ามาถลกหนังโชว์ ในคืนนั้นเอง พรานคำก็หายตัวไปจากหมู่บ้านอย่างไร้ร่องรอย ทุกคนเชื่อว่าเขาถูกเจ้าป่าลงโทษ และที่น่าขนลุกคือหลังจากพรานคำหายไปไม่นาน ก็เริ่มมีข่าวลือเรื่องเสือสมิงออกอาละวาดกินคนในป่า ป้ายไม้ที่จ่าเห็นเมื่อวานนี้แหละจ่า มันคือป้ายที่พรานคำสลักไว้ก่อนจะเข้าป่าไป ป้าจอมกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ มันเตือนว่าห้ามเข้าไปในเขตอาถรรพ์นั้น แต่ตัวพรานคำเองนั่นแหละที่ลบหลู่ จ่าสมิงนึกย้อนถึงความฝันเมื่อคืน ป้ายไม้โบราณ คำทำนายของหมอผีเฒ่า และเรื่องเล่าของป้าจอม ทุกอย่างดูจะเชื่อมโยงกันอย่างน่าประหลาดใจ เขาเริ่มเชื่อแล้วว่าสิ่งที่กำลังเผชิญหน้าอยู่ไม่ใช่แค่สัตว์ป่าธรรมดา แต่เป็นบางสิ่งที่ซับซ้อนและมีเรื่องราวเบื้องหลัง ในขณะที่ทุกคนกำลังครุ่นคิดถึงเรื่องราวที่ป้าจอมเล่าจู่ๆ ไอ้ดำ สุนัขคู่ใจของจ่าสมิงก็ส่งเสียงคำรามต่ำๆ ดวงตาของมันจับจ้องไปยังชายป่าไกลๆ ขนลุกชันไปทั้งตัว จ่าสมิงรู้ทันทีว่ามีบางอย่างกำลังเข้ามาใกล้ เขาและลูกทีมรีบเตรียมพร้อม อาวุธถูกชักออกมาจากฝัก ประสาทสัมผัสทุกส่วนตื่นตัว เงาร่างขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นอีกครั้งที่ขอบป่า คราวนี้มันเดินออกมาอย่างช้าๆ ไม่ได้พุ่งเข้าใส่เหมือนเมื่อวาน มันคือเสือสมิงดวงตาสีแดงฉานตัวเดิม แต่คราวนี้มันไม่ได้แสดงท่าทีเกรี้ยวกราดอย่างเดียว มันหยุดยืนนิ่งจ้องมองมาที่พวกเขาอย่างเยือกเย็น ราวกับกำลังประเมินสถานการณ์ หรืออาจจะกำลังส่งสารบางอย่าง จ่าสมิงรู้สึกถึงพลังงานที่แปลกประหลาดแผ่ออกมาจากตัวมัน ความรู้สึกนั้นไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นความรู้สึกถึงความโศกเศร้าและอาฆาตแค้นที่ปะปนกัน เขาตัดสินใจที่จะไม่ยิงมันในทันที แต่พยายามสังเกตพฤติกรรมของมัน เสือสมิงเองก็ไม่ได้พุ่งเข้าโจมตี มันแค่ยืนมองนิ่งๆ เหมือนจะรออะไรบางอย่าง จ่าสมิงรู้ดีว่าเขาจะต้องหาทางสื่อสารกับมัน หรืออย่างน้อยก็ต้องหาทางเข้าใจมันให้ได้ ก่อนที่มันจะสร้างความเสียหายไปมากกว่านี้ จ่าสมิงตัดสินใจที่จะไม่ยิงเสือสมิง เขารู้สึกว่าการเผชิญหน้าครั้งนี้แตกต่างออกไป เสือสมิงไม่ได้พุ่งเข้าโจมตีอย่างบ้าคลั่งเหมือนครั้งแรก มันเพียงแค่ยืนจ้องมองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความแค้นและความเศร้า จ่าสมิงก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ โดยไม่วางปืนลง เขาสังเกตเห็นว่าเสือสมิงมีรอยแผลเป็นขนาดใหญ่พาดผ่านลำตัวหลายแห่ง ซึ่งดูเหมือนจะไม่ใช่รอยแผลที่เกิดจากการต่อสู้กับสัตว์อื่น แต่เป็นรอยที่ดูเหมือนจะถูกทำร้ายโดยมนุษย์ พรานคำ แกคือพรานคำใช่ไหม จ่าสมิงพยายามพูดด้วยเสียงที่หนักแน่น แต่ก็แฝงไว้ด้วยความเข้าใจ เสือสมิงตัวนั้นสั่นสะท้านเล็กน้อย ดวงตาของมันดูเหมือนจะมีแววประหลาดใจแวบหนึ่ง ก่อนจะกลับมาเป็นดวงตาที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นอีกครั้ง จ่าสมิงสังเกตเห็นสร้อยลูกปัดไม้เม็ดเล็กๆที่ผูกติดอยู่กับคอของเสือสมิงสร้อยเส้นนั้นดูคุ้นตาอย่างประหลาดราวกับเคยเห็นที่ไหนมาก่อนหมู่ชัยที่ยืนอยู่ข้างๆสังเกตเห็นเช่นกันจ่าครับสร้อยนั่นผมเคยเห็นในรูปถ่ายเก่าๆของพรานคำ จ่าสมิงนึกขึ้นได้ทันที นั่นคือสร้อยที่หมอผีเฒ่ามอบให้พรานคำเพื่อเป็นเครื่องรางคุ้มครองก่อนที่เขาจะหายตัวไป และสร้อยเส้นนั้นก็เหมือนกับสร้อยที่จ่าสมิงเองก็มีอยู่เส้นหนึ่งสร้อยที่หมอผีเฒ่ามอบให้เขาเมื่อตอนที่เขายังเป็นเด็ก จ่าสมิงตัดสินใจเสี่ยงเขาเดินเข้าไปใกล้เสือสมิงมากขึ้นช้าๆมือข้างหนึ่งถือปืนแน่นส่วนอีกมือค่อยๆล้วงเข้าไปในกระเป๋าเสื้อหยิบสร้อยลูกปัดไม้ของตัวเองออกมาเสือสมิงส่งเสียงขู่คำรามต่ำๆแต่ก็ไม่ได้พุ่งเข้าทำร้ายจ่าสมิงชูสร้อยของเขาขึ้นนี่คือสร้อยที่ครูบาอาจารย์ของเรามอบให้ใช่ไหมพรานคำ ทันใดนั้นเองเสือสมิงก็ชะงักนิ่งมันจ้องมองสร้อยในมือของจ่าสมิงอย่างไม่วางตาแววตาที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นเริ่มอ่อนลงและมีประกายแห่งความสับสนปรากฏขึ้นจ่าสมิงค่อยๆโยนสร้อยของเขาไปที่พื้นดินเบื้องหน้าเสือสมิงสร้อยลูกปัดกลิ้งไปหยุดอยู่ใกล้กับเท้าหน้าของมัน เสือสมิงก้มลงมองสร้อยจากนั้นก็เงยหน้าขึ้นมามองจ่าสมิงอีกครั้งแววตาของมันไม่ได้แสดงถึงความอาฆาตแค้นอีกแล้วแต่กลับเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและทรมานราวกับว่าสร้อยเส้นนั้นได้ปลุกความทรงจำบางอย่างขึ้นมาในตัวมัน ทันใดนั้นร่างกายของเสือสมิงก็เริ่มมีแสงสีดำเรืองรองออกมาและค่อยๆหดตัวลงช้าๆผิวหนังที่เคยแข็งแกร่งราวหินผาเริ่มอ่อนนุ่มลงขนสีดำกลับแปรเปลี่ยนเป็นสีซีดจางลงเรื่อยๆจ่าสมิงและลูกทีมต่างตกตะลึงกับภาพที่เห็นพวกเขาเฝ้ามองการเปลี่ยนแปลงนั้นอย่างไม่กระพริบตา แสงสีดำที่เปล่งออกมาจากร่างของเสือสมิงนั้นราวกับกำลังดึงดูดความมืดมิดในตัวมันออกไป และเมื่อแสงนั้นจางหายไป สิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าพวกเขาไม่ใช่เสือสมิงตัวมหึมาอีกต่อไป แต่เป็นร่างของชายชราคนหนึ่งนอนคว่ำหน้าอยู่บนพื้นชายผู้นั้นมีร่างกายผอมโซและเต็มไปด้วยรอยแผลเป็นเขาคือพรานคำในร่างมนุษย์ จ่าสมิงรีบเข้าไปดูอาการของพรานคำอย่างรวดเร็ว พรานคำยังคงหมดสติและร่างกายอ่อนแอมากพวกทหารพรานช่วยกันแบกร่างของพรานคำกลับมาที่หมู่บ้านข่าวการกลับมาของพรานคำสร้างความตกตะลึงให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากโดยเฉพาะป้าจอมที่ถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาด้วยความดีใจและสงสาร ป้าจอมเล่าให้ทุกคนฟังถึงสาเหตุที่พรานคำกลายเป็นเสือสมิง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในป่า โดยมีพรานคำและชาวบ้านเข้าร่วมพิธี พรานคำกล่าวคำขอโทษด้วยใจจริง และสัญญาว่าจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อปกป้องผืนป่าและสิ่งมีชีวิตในนั้น เขาสำนึกผิดในสิ่งที่เคยทำไป และยอมรับการลงโทษที่ได้รับ พรานคำไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมได้อีกต่อไป ร่างกายของเขาไม่แข็งแรงเหมือนเมื่อก่อน และความทรงจำอันเจ็บปวดก็ยังคงตามหลอกหลอน แต่เขาก็ได้รับการดูแลจากจ่าสมิงและชาวบ้าน เขาเลือกที่จะอาศัยอยู่ในกระท่อมใกล้ชายป่า ใช้ชีวิตอย่างสมถะ คอยให้ความรู้เรื่องป่ากับคนรุ่นใหม่ และช่วยดูแลป่าไม้ เขากลายเป็นผู้เฒ่าที่เปี่ยมด้วยปัญญาและความเข้าใจในธรรมชาติ ที่สำคัญที่สุดคือ พรานคำได้พบกับการให้อภัย ทั้งจากธรรมชาติ เพื่อนมนุษย์ และจากตัวเขาเอง เรื่องราวของพรานคำและเสือสมิงได้กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันต่อมาในหมู่บ้าน เพื่อเตือนใจให้ผู้คนเคารพต่อธรรมชาติ และเพื่อย้ำเตือนว่าความแค้นนั้นไม่อาจนำมาซึ่งสันติสุข แต่การให้อภัยและการยอมรับต่างหากคือหนทางสู่การปลดปล่อยที่แท้จริง จ่าสมิงยังคงเป็นทหารพรานผู้กล้าหาญที่คอยปกป้องผืนป่าและชาวบ้าน แต่จากนี้ไปเขารู้แล้วว่าบางครั้ง การต่อสู้ที่แท้จริง อาจไม่ใช่การต่อสู้ด้วยอาวุธ แต่เป็นการต่อสู้เพื่อค้นหาความจริง เพื่อเยียวยาบาดแผล และเพื่อนำพาแสงสว่างกลับคืนสู่เงามืดของตำนานอันยาวนาน